ยิ่งระลอกล่าสุดครับ กับการชุมนุมของพี่น้องประชาชน เยาวชนนักเรียนนักศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน การเอาเยาวชนนักเรียนนักศึกษาไปจับกุมคุมขัง ก็เหมือนกับเอาอนาคตของประเทศไทยไปขังนั่นแหละครับ สถานการณ์อย่างนี้มองยังไงก็ไม่เห็นอนาคต หดหู่ครับ สิ้นหวังครับ ถ้าเยาวชนคืออนาคตของชาติ ถ้าเล่นเอาเยาวชนที่มีความคิดความอ่าน มีความตื่นรู้ตื่นตัวทางการเมือง ไปจับกุมคุมขัง ชาติจะมีอนาคตได้ยังไงครับ นิรโทษกรรมให้กับประชาชนในความผิดคดี ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่มีเหตุจูงใจทางการเมือง ไม่ได้เท่ากับแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ นิรโทษกรรมให้กับประชาชนในคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่มีเหตุจูงใจทางการเมืองไม่ได้เท่ากับยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ กฎหมายฉบับนี้ยังคงอยู่ครับ การเสนอร่างกฎหมายครั้งนี้ คือต้องการนิรโทษกรรมประชาชนที่ถูกดำเนินคดีที่ต้องติดคุกติดตารางเพียงเพราะเขาเห็นต่างทางการเมืองครับ เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ ผมเชตวันเตือประโคนครับ สสพรรคประชาชนจังหวัดปทุมธานี ตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองคูคต เทศบาลเมืองลำสามแก้วและเทศบาลเมืองลาดสวายขอร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างพรบนิรโทษกรรมในครั้งนี้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมอยากเริ่มต้นด้วยประโยคของเพื่อนสมาชิกท่านผู้อาวุโสที่เคารพนะครับ ขออภัยที่เอ่ยนามท่านจตุรนต์ฉายแสง ซึ่งได้อภิปรายไว้ในการพิจารณารายงานของกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตรา กฎหมายนิรโทษกรรมเมื่อตุลาคมที่ผ่านมานะครับว่าวาระนี้ไม่ใช่โอกาสให้ใครมาแข่งกันแสดงความจงรักภักดี ว่าถ้าเห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมแสดงว่าไม่จงรักภักดี ถ้าไม่เห็นด้วย จึงจะแสดงว่าจงรักภักดี ผมจำได้แม่นครับ แล้วก็คิดว่าการพิจารณาร่างกฎหมายในวันนี้ก็เช่นกันครับ นี่เป็นการพิจารณากฎหมาย ที่จะช่วยคืนเสรีภาพ คืนพ่อแม่ให้กับลูก คืนลูกให้กับพ่อแม่ และคืนความปกติให้กับสังคมครับ ไม่ควรมีใครที่จะต้องมาติดคุกติดตารางเพียงเพราะว่าเขาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพ ผมขอย้อนความหลังเรื่องนิรโทษกรรมให้ฟังสักเล็กน้อยครับ ท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองของประเทศไทยซึ่งกินระยะเวลายาวนานเกือบสองทศวรรษ ผ่านม็อบสารพัด นักโทษทางความคิดขึ้นศาลเข้าออกเรือนจำกันเป็นว่าเล่น มีผู้เสียชีวิตในที่ชุมนุม มีผู้เสียชีวิตในคุกในตาราง และความขัดแย้งนี่แหละครับที่มันได้ทำให้ประเทศไทยจมปลักเป็นประเทศกำลังพัฒนาไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วได้สักที ยิ่งระลอกล่าสุดครับ กับการชุมนุมของพี่น้องประชาชน เยาวชนนักเรียนนักศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน การเอาเยาวชนนักเรียนนักศึกษาไปจับกุมคุมขัง ก็เหมือนกับเอาอนาคตของประเทศไทยไปขังนั่นแหละครับ สถานการณ์อย่างนี้มองยังไงก็ไม่เห็นอนาคต หดหู่ครับ สิ้นหวังครับ ถ้าเยาวชนคืออนาคตของชาติ ถ้าเล่นเอาเยาวชนที่มีความคิดความอ่าน มีความตื่นรู้ตื่นตัวทางการเมือง ไปจับกุมคุมขัง ชาติ จะมีอนาคต ได้ยังไงครับ ดังนั้นครับจึงมีการคิดเรื่องนี้ ข้อเสนอเรื่องนิรโทษกรรม ให้กับประชาชนเกิดขึ้นมาในสภาผู้แทนราษฎรของเรานะครับเสนอเข้ามาทั้งร่างของพรรคก้าวไกลในเวลานั้นร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติร่างของพรรคครูไทยรวมถึงร่างของภาคประชาชน แต่พลันที่มีข่าวการเสนอร่างกฎหมายเหล่านี้เข้ามาสู่สภาแทนที่เราจะได้เดินหน้านะฮะตอนนั้น ได้พิจารณากันทันที และหากมีการเสนอมาจากคอรอมอด้วยนะฮะมันก็จะพิจารณาเร็วขึ้นก็จะทำให้มีกฎหมายเลื่อนพิจารณาเร็วขึ้นนะครับแต่การก็กลับกลายเป็นว่าเสรีภาพของประชาชนก็ต้องล่าช้าออกไปอีกครับ เพราะมีต้องมาตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาขึ้นมาก่อน นานถึงหกเดือนนะครับก่อนที่จะคลอดออกมาแล้วก็มีการพิจารณารายงานจนเกิดเหตุการณ์จนเกิดประโยคของท่าน สมาชิกผู้อาวุโสในวันนั้นที่ผมชอบมากแล้วก็เอามาเปิด อภิปรายในวันนี้ เพราะการอภิปรายครั้งนั้นครับ มีการอ้างความจงรักภักดี แล้วอภิปรายไม่เห็นด้วย กับการให้มีการนิรโทษกรรมคดีที่มีความอ่อนไหวทางการเมือง อย่าง คดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองทั้งทั้งที่ กฎหมายมาตรานี้นะครับถูกใช้เพราะมูลเหตุทางการเมือง ท่านประธานครับสำหรับการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้เป็นร่างกฎหมายครับเป็นการพิจารณาในวาระวาระแรก ขั้นรับหลักการ อยากให้พิจารณาครับนี่คือกฎหมาย ที่พิจารณาในเรื่องของ อิสรภาพของประชาชนนี่คือความเป็นความตายของประชาชนครับ เปิดใจครับ ทำความเข้าใจสักนิด ท่านจะพบว่า คดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่เกิดขึ้นโดยมากนับตั้งแต่มีความขัดแย้งในสังคม เป็นคดีที่มีแรงจูงใจทางการเมืองอย่างไม่ต้องสงสัยมีการใช้มาตรานี้กลั่นแกล้งกันและทำลายกันอย่างชัดแจ้ง ยกตัวอย่างนะครับบ้านอยู่ที่เชียงใหม่โพสต์แสดงความคิดเห็นทางการเมืองในโซเชียลมีเดียถูกคนในกรุงเทพไปฟ้องร้องคดีอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ปัตตานี อย่างนี้ไม่เรียกว่ากลั่นแกล้งกันไม่เรียกว่าแรงจูงใจทางการเมืองแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรแล้วครับและที่สำคัญที่สุดครับที่ผมอยากจะเน้นย้ำในการอภิปรายสนับสนุนร่างกฎหมายนิรโทษกรรม ที่รวม คดีอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยในวันนี้นะครับ และวอนไปถึงเพื่อนสมาชิก ดังนี้นะครับว่า นิรโทษกรรมให้กับประชาชนในความผิดคดี ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่มีเหตุจูงใจทางการเมืองไม่ได้เท่ากับแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ นิรโทษกรรมให้กับประชาชนในคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่มีเหตุจูงใจทางการเมืองไม่ได้เท่ากับ ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ กฎหมายฉบับนี้ ยังคงอยู่ครับ การเสนอร่างกฎหมายครั้งนี้ คือต้องการนิรโทษกรรมประชาชนที่ถูกดำเนินคดีที่ต้องติดคุกติดตารางเพียงเพราะเขาเห็นต่างทางการเมืองครับ ท่านเพื่อนสมาชิกครับ ได้โปรดพิจารณาครับ พิสูจน์ให้เห็นว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ในระบบรัฐสภาของเราเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ คืนเสรีภาพให้ประชาชน คืนความปกติให้สังคมครับ ผมขอสนับสนุนการ นิรโทษกรรมคดีที่มีมูลเหตุ จูงใจทางการเมือง ทุกกรณีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ